ครับ สวัสดีครับ น้องที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้ก็พามาชม power amp นะครับของ Techno นะครับ MA 10,000B นะครับTechno นะครับมี2แท่นครับ ราคา แท่นละ 7,500 นะครับในช่วงโควิดนี้นะครับ สภาพไม่ครับ 7,500 บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับเบิ่งครับ สภาพนะครับ สติกเกอร์บ่ขาดครับ สภาพสวยนะครับ สภาพสวยนะครับ สภาพสวยมากนะครับ สติกเกอร์ไม่ขาดนะครับ มี2แท่นครับ 7,500 นะครับ2แท่นนี่ก็ รวมส่งนะครับก็เป็น 15,000นะครับ2แท่นนี้ 15,000 นะครับ สภาพสวยงามมากนะครับสำหรับท่านที่มองหา power amp แรงๆนะครับ ครับสามารถโหลด 2 โอห์มได้นะครับ 2 โอห์มได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เทคโนนะครับ MA 10,000B นะครับ สภาพงามเลยทีเดียวนะครับ สนใจ ทักทายเข้ามาเลยนะครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ นะครับ เดี๋ยวทักทายเข้ามาเบอร์โทรเดี๋ยวแจ้งไปนะครับ จำบ่ได้ครับเบอร์โทรหรือว่าสิทักแชทมาเลยก็ได้ครับ เอานะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับ ท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อนะครับ ราคาบ้านๆนะครับใหม่มากครับ ราคาอยู่ที่ 7,500 บาทนะครับ ไม่รวมส่งครับ power แรงๆนะครับ โหลด 2 โอห์มได้ครับ แรงๆเลยทีเดียวนะครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับมองหาอยู่ power แรงๆนะครับ ทัก มาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อนะครับ ขอบพระคุณครับสำหรับคลิปนี้ครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ